สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ เห็นกองไพ่สามกองตั้งแบบนี้นะ มันก็คือการดูความรักรายธาตุนั่นเอง สำหรับคนที่ดูบ่อยๆเนาะ รอบนี้ค่ะ ธาตุแรกคือธาตุดินนะ ราศีพฤษภกันย์มกร ประจำช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกห้า นะคะ ชาวธาตุดินเนี่ยเป็นธาตุแรก เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยฮอตมาก เนื่องจากว่า คนโสดเหมือนจะเจอคู่เนอะ เออ ใครเจอแล้วมาคอมเมนต์บอกเปิ้ลด้วยนะ เปิ้ลอยากอ่านมาก ชอบ ชอบอ่านข้อความนะว่าแบบเออมีใครเจอความรักดีๆอะไรแบบนี้เนอะ รอบนี้ธาตุดินก็เลยเป็นรอบ เอ่อ เป็นธาตุแรกนะคะ ราศีของเราก็คือพฤษภกันย์มกร ช่องของเปิ้ลเป็นการแบ่งราศีแบบสากลนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่เนี่ย ลองดูวันที่ดูก่อนค่ะ เปิ้ลจะระบุวันที่ที่ใต้คลิปนะคะว่าราศีพฤษภกันย์มกรคือคนที่เกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่บ้าง ซึ่งการแบ่งวันที่จะไม่ตรงกับของไทยลองเช็คดูก่อน แต่ถ้าเกิดคุณดูแล้วคุณรู้สึกว่าเออมันไม่ตรงหรอก เพราะว่าอ่าฉันยึดแบบไทยมาตลอดเลย แล้วคุณก็รู้สึกว่าฉันเป็นแบบไทยอยู่ดี ก็สามารถดูได้นะคะ ว่าถ้าเกิดคุณบอกเออคุณเกิดราศีพฤษภกันย์มกรแบบไทย ซึ่งมันไม่ตรงกับวันที่ใต้คลิปเปิ้ล แต่ว่าคุณก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนราศีนี้มาตลอดอะไรเงี้ย จะลองฟังก็ได้ เพราะว่าแค่ว่าถ้าเกิดทิศทางหรือว่าสถานการณ์ชีวิตความรักคุณเป็นแบบที่เปิ้ลพูดอ่ะ คุณก็สามารถเอาแนวทางไปปรับใช้ได้ละ เพราะคลิปแบบเนี้ย ดูให้คนหมู่มากเนอะ มันอาจจะไม่ใช่ energy ของใครคนใดคนหนึ่งอยู่แล้ว เออ แต่ถ้าเราฟังแล้วเป็นประโยชน์ สามารถดูได้เลยนะ และช่องของเปิ้ลเนี่ยเน้นลัคนาเป็นหลัก ลัคนาเนี่ยคือการหาเวลาเกิดด้วยนะคะ เวลาตกฟากอะไรอย่างงี้เนอะ ซึ่งใครยังไม่รู้เนี่ยตามลิงก์ไปหาได้ไม่ยากเลยนะ ลองหาดูก่อน แต่ข้อจำกัดคือคุณต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เนี่ยก็ไม่ได้เนอะ เราต้องใช้วันเกิดไปก่อน แต่ถ้าเรารู้เวลาเกิดเป๊ะๆแนะนำให้ไปหาค่ะ แล้วเราลองยึดแบบลัคนาลองฟังดูว่าคลิปว่าถ้าเราลัคนาราศีเนี้ยมันตรงกับคุณไหม ซึ่งเปิ้ลแนะนำมากกว่าเนอะ เราก็ยึดลัคนากับวันเกิดพอ ส่วนใครแบบเออแล้วดาวดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้ไหม จริงๆก็ดูได้แหละ ก็แล้วแต่เนอะ เพราะว่าคลิปนี้เป็น general reading อืม energy มันจะตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ได้ เปิ้ลรู้สึกว่าง่ายสุดเลย คือเราฟังว่า เอ๊ะ สถานการณ์ที่เปิ้ลพูดเนี่ยมันตรงกับชีวิตเราหรือเปล่านะ ถ้าเจออยู่เออลองฟังว่าวิธีการแก้ปัญหาควรจะทำยังไง เอาแนวทางไปปรับใช้เท่านั้นเอง ไม่ควรจะเอาไปตัดสินใจอะไรจริงจัง เพราะว่าถ้าจะตัดสินใจจริงจังแนะนำให้ดูดวงส่วนตัว จะดูกับใครก็ได้นะ นักพยากรณ์คนไหนก็ได้ แต่ว่ามันจะเป็นการเจาะจงดวงชะตาของคุณนั่นเอง คืออย่าเอาแบบคลิปแบบเนี้ย คลิปกว้างๆแบบเนี้ย เอาไปตัดสินใจจริงจัง เพราะว่าแบบเออดวงฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อะไรแบบเนี้ยเนาะ เออ ก็ไม่ดีนะคะ พูดมาเยอะละบ่นมาเยอะอ่ะมาเริ่มต้นกันเลย เราเริ่มต้นด้วยไพ่สุขีเหมือนเดิมอ่ะคนธาตุดินค่ะช่วงนี้อ่ะ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกห้า Energy ความรักของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนสถานะไหนโสดสนิท มีคนคุยแอบชอบ หรือว่าความสัมพันธ์ชัดเจนแต่งงานแล้วใดๆก็ได้ มาดูกันโดยรวมเลยคนธาตุดินนะอ่าพฤษภกันย์มกรนะคะ ความรักของคุณในช่วง สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกห้า Energy จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สุขีขอหน่อยค่ะ มา ปึ๊บ อ้ายเทวดา เห็นไหมมันเป็น energy ต่อเนื่องคราวที่แล้วจำได้ว่าคนโสดอะเหมือนจะต้องเจอคู่ต้องไม่โสดแน่เลย ใครยังโสดอยู่นะ รอบนี้มีลุ้นอีกทีหนึ่งนะเปิ้ลคิดว่านะ เพราะว่าเนี่ยขึ้นมาว่าเทวดาคุณอาจจะเจอคนที่เป็นเทพบุตรสุดหล่อเป็นแบบเทวดาแบบเข้ามาโปรดคุณอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนเรารู้สึกว่าเนี่ยเห็นไหมเขาถือดอกกุหลาบเข้ามาด้วยแปลว่ามีโอกาสมากเลย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะรู้สึกว่าคุณเจอคนที่ถูกอกถูกใจเป็นไปได้นะไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนความสัมพันธ์เป็นยังไงก็ตามนะคือโสดคุณจะเจอมีคนแบบถูกสเปคเข้ามาแต่ถ้าคุณมีคนคุยหรือความสัมพันธ์ชัดเจนแล้วคุณก็จะเหมือนแบบคนนี้แหละใช่แล้วอะไรแบบเนี้ยเนาะประมาณนี้ส่วนถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายหรือเป็น masculine นะคุณก็จะรู้สึกว่าเออช่วงเนี้ยอยากจะทำตัวแบบแต่งตัวแต่งตัวให้ดูดีเสริมหล่อเสริมแบบทำให้ตัวเองดูดีอ่ะเออเพื่อที่จะแบบมีความรักอะเนาะเราก็จะแบบอยากทำตัวให้ดูดีแบบดูดึงดูดคนที่เราไปชอบอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วก็อยากจะ service อยากจะดูแลอะไรแบบเนี้ยก็ได้อะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทวดาเนี่ยจะเข้ากับคนแต่ละสถานะยังไงมันจะเหมือนกับที่เปิ้ลพูดไหมว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีคนเข้ามาแน่เลยต้องเป็นคนแบบเป็นเทวดาของคุณอะคือแบบหน้าตาดีรูปร่างดีหรืออะไรก็ได้ที่มันตรงสเปคคุณอะเนาะมาดูกันไพ่ทาโร่รอบนี้น่ารักมุ้งมิ้งมากเป็นลายแบบน่ารักน่ารักเลยเอามาแบบเอามาให้ได้เล่นกันเนาะคนโสดก่อนเลยค่ะธาตุดินนะคนโสดค่ะพฤษภกันย์มกรช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกห้า ความรักของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ห้าใบมาปึ๊บสองไม้ดูมีระยะทางยังไงชอบกลสองไม้แล้วอันนี้อะไรอ่ะอ๋อสามไม้ค่ะขออภัยสามไม้เหมือนกันเลยดูดิมันดูยากเห็นปะไพ่สำหรับเนี่ยเนี่ยสามไม้สองไม้อืมเป็นคนไกลเหรอรอคอยใครหรือเปล่าหรือว่าสนใจแต่เรื่องนั้นเออมีแต่ไพ่ไม้ดูดิหรือว่าเรายังไม่ค่อยได้สับเท่าไหร่เราก็สับแล้วนะหนึ่งไม้คืออะไรเนี่ยแม่เราสับละเนี่ยอันเนี้ยเด็กถือเหรียญแล้วก็ Devil คุณพระ <laughs> อ่ะ มา ใต้สำรับเป็นสองดาบ อ่ะ มาค่ะคนโสด มีโอกาสสูงมากเลย ถ้าคุณโสดมากๆ ต้องบอกงี้ คุณมีโอกาสเจอจริงๆ ไม่ ไม่รู้จะพูดยังไง มันก็เป็น energy ต่อเนื่องนะ เพราะว่าเวลาเราดู เราดูแค่ สิบห้า วันใช่ไหม เพราะฉะนั้น คือมันแบบมันสั้นมากเนอะ energy พอเรามาดูรอบถัดไปอ่ะ มันก็ยังแบบอยู่ในการตลบอบอวนอยู่ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ค่ะว่าคุณอาจจะเจอใครบางคนที่เป็นคนไกล คนที่คุณชอบจากทางออนไลน์ก็ได้ เพราะฉะนั้นดูดีๆก่อนนะ ว่าคนคนนี้ถ้าคุณยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆเลยเป็นออนไลน์นะ ให้ระวัง เพราะว่ามันมี Devil เข้ามา เขา เขาอาจจะแบบมีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วก็แบบว่ามาแบบ Devil อะเนาะ มันคือเหมือนแบบเขามาหวังผลประโยชน์อะไรในตัวคุณ แบบมาหลอกคุณหรือเปล่า หรือว่าต้องการทางเซ็กกับคุณ หรือว่ามาชอบคุณที่รูปร่างหน้าตาจริงๆก็ยังไม่ได้แบบรักจริงๆอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ต้องบอกว่าคนโสดนะ ถ้ามีคนเข้ามาต้องบอกว่าค่อยเป็นค่อยไป เพราะอะไร มันยังไม่ได้เป็นความรักนะ มันเป็นไพ่ไม้หมดเลย แล้วมี Devil แปลว่ามันมีความลุ่มหลงกันด้วยแบบรูปร่างหน้าตานึกออกไหม คุณอาจจะชอบเขา พอ พอมันเป็นออนไลน์เนาะ เราชอบเขาเพราะหน้าตา เขาชอบเราเพราะหน้าตา แล้วพอเราชอบกันที่หน้าตารูปร่าง มันก็คือการที่แบบอยากจะมีเซ็กส์หรือใดๆอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไป เด็กถือเหรียญนี่คือช้าๆไว้เลย ช้าๆเลยอย่ารีบ เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้แบบ อ่ะ ถ้าเขาโสดมาก คุณกับเขาก็อาจจะเหมือนแบบยังไม่ได้ชอบกันแบบจริงๆหรอกนะ ในเชิงความรัก ยังไม่มีความรักนะ มันมีแค่ความแบบลุ่มหลง ความแบบมี passion ความที่แบบชอบรูปร่างหน้าตา อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันยังไม่ใช่ความรัก ค่อยเป็นค่อยไป หรืออีกนัยหนึ่งคือ เขาก็อาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะมีอยู่แล้ว อะไรแบบเนี้ย นึกออกปะ มันจะต้องมีอะไรลับลมคมใน อะไรสักอย่าง เหมือนจะมาหลอกหวังผลประโยชน์อะไรในตัวคุณหรือเปล่า ไม่ได้แปลว่าทุกรายนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องนอย หมายความว่าให้ดูไปนานๆ เพราะเราไม่รู้ว่าคนคนนี้ คือตอนแรกอะทุกคนแหละ มันเข้ามามันก็คือชอบรูปร่างหน้าตาก่อนถูกไหม แต่คุยๆไปมันจะค่อยๆพัฒนามาเป็นความรักต่อไปใน step ถัดไปอยู่แล้วเนอะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยพอเจอปุ๊บ ดูไปก่อน ยังไม่รู้ว่าจะออกหมู่หรือจะ ไม่ใช่แบบพอชอบแบบรูปร่างหน้าตาพอคุยไปคุยมา อืม นิสัยไม่ใช่เลย แล้วเราอาจจะไม่ชอบเขาแล้วก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นเทวดาใช่ไหม คุณอาจจะรู้สึก โอ้ยชอบเขาจังเลย แบบ เออ ดู ดูดี โปรไฟล์ดี อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือคุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะแบบดูดีอยู่แล้วอะ คุณอาจจะเป็นคนหน้าตาดี หรือช่วงนี้คุณแบบว่าทำตัวเองให้ดูดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็จะเข้ามาเพราะชอบคุณแบบเนี้ยเหมือนกัน เออ ประมาณนี้ ถ้าไม่ใช่ออนไลน์ ก็เจอจากหน้าที่การงานแน่นอน เพราะมันเป็นไพ่ไม้เยอะแยะเลยเนอะ เจอจากชีวิตประจำวันคุณนี่แหละ เพราะคุณไม่ได้ไปทำอย่างอื่นหรอก คุณก็ทำงานนู่นนี่นั่น แต่ว่าโอเคมันอาจจะเกิดจากการทำงานที่เดินทาง แล้วไปเจออ่ะลูกค้าบริษัทอะไรแบบต่างๆที่เราไปคุย หรือว่าอาจจะเป็นการแบบคุยออนไลน์ก็ได้นะ แต่มาจากธุระปะปังในเรื่องหน้าที่การงานก็ได้ อาจจะไม่ใช่แอปพลิเคชันออนไลน์ทั่วไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน มันมีได้อยู่สองทาง แต่ว่า ช้าๆไว้แล้วกันนะ คนโสด เพราะว่าหนึ่ง มันยังเป็นความชอบกันแบบผิวเผิน อ่า ใช้คำนี้ดีกว่าเนอะ จะดูดีกว่าเนอะ ผิวเผิน แต่ไม่รู้ว่าแบบต้องการอะไรมากน้อยเท่าไหร่อะไรอย่างงี้เนอะ ก็ค่อยๆดูไป แต่มีแน่ ใช้คำว่ามีแน่ คือจะบอกว่าทำงานหมกมุ่นแล้วไม่ได้สนใจความรักเลย ไม่น่าใช่ เพราะมันขึ้น Devil มาเลยไง บางทีมันมาจนเราสับสนเลยแหละว่า เฮ้ย คนนี้แบบชอบมากเลย จริงๆ คือเราชอบเขาจริงๆไหม เพราะสองดาบมันอาจจะไม่ใช่ออนไลน์นะ มันอาจจะหมายถึงว่า คนที่มีความแตกต่างกับคุณเยอะๆก็ได้ค่ะ อย่างที่บอกว่าพอเป็นออนไลน์เป็นไปได้ว่าเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนไกลคนละศาสนา อยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศ แล้วมันมีความแตกต่างกันเยอะ หรือว่าเรามีความสับสนว่า เฮ้ย เราชอบเขาจริงเหรอ มันดูแบบเป็นไปได้เหรอ อะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ มันคืออารมณ์มันก็เลยยังไม่ค่อยนิ่งเนอะในช่วงเนี้ย เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อ่ะมา Love Story Oracle หนึ่งใบให้คนโสดค่ะ เป็นยังไงบ้าง Self love นี่หันมารักตัวเองเยอะๆ เห็นไหม ถึงบอกว่ามันเป็นไปได้ค่ะว่าถ้าเกิดคุณน่ะเป็นผู้ชายหรือเป็น masculine เนอะ energy เป็น masculine ในกรณีที่เป็น แอล จี บี ที คิว เนอะ มันเหมือนคุณหันกลับมารักตัวเอง คุณมาดูแล ทำสวย ทำหล่อให้ตัวเองอะไรเงี้ย พอคุณดูดีปุ๊บ มันก็เลยทำให้คุณมีเสน่ห์ค่ะ มันก็จะมีคนเข้ามา แต่ไอการที่เราดูดีอ่ะ มันก็จะดึงดูดคนที่มาชอบเราที่รูปร่างหน้าตาหรือเปลือกของเราก่อนถูกปะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ มันไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวแต่แค่ว่าเราต้องบอกตัวเองว่าอย่ารีบ เพราะว่าถ้ารีบความสัมพันธ์เกินไป มันเป็นไปได้ว่าเข้ามาปุ๊บ แล้วมันมี passion ใช่ไหม อาจจะมาปุ๊บปั๊บรับโชค แล้วมันก็อาจจะเหมือนแบบอ่ะ หมดแล้วจบแล้วอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้น key ของเราก็คือคนโสด คุณรักตัวเองไปก่อนค่ะ คุณแบบสวยๆเลิศๆเชิดๆหล่อๆอะไรไปก่อน แล้วก็ค่อยๆคัดสรรไป เพราะเปิ้ลมองว่าไม่น่าจะมีคนเดียวนะ เดี๋ยวถ้าเกิดคุณมีเสน่ห์แบบนี้ มันก็จะมีคนเข้ามาเห็นไหม มีน้องหมาตั้งหลายตัวเนี่ย แปลว่ามีโอกาสมากว่าจะเจอหลายคน ซึ่ง อาจจะเจอจากหน้าที่การงานไง บางคนเพิ่งย้ายงานเปลี่ยนงานก็ไปเจอ energy ใหม่ๆ environment ใหม่ๆ ก็มีคนเข้ามา เนี่ยมีน้องหมาเต็มเลยเห็นปะ ไม่ได้แปลว่าคุณจะเจอหมานะ แต่หมายความว่าคุณอ่ะจะมีคนเข้ามา น้องหมานี่เทียบเทียบเท่ากับคนเข้ามา เออ เข้ามาแบบ มาพูดคุยมาเจออะไรเยอะแยะ เพราะฉะนั้นรักตัวเองมากๆ ทำตัวเองให้ดูดี แล้วก็ไม่ต้องรีบ เพราะว่ามีอีกเยอะที่จะเข้ามานะคะ คนโสด อ่ะ มาต่อมา เหมือนจะเบลอๆเนอะ อันนี้เป็นถ่ายคลิปตอนดึกค่ะ แล้วก็แบบเออรู้สึกอยากถ่ายก่อน เพราะว่ากลัวว่าจะไม่มีเวลา ตอนกลางวันก็ไปทำอย่างอื่น มีภารกิจเยอะแยะอะไรอย่างงี้เนอะ แต่ว่าอยากจะรีบทำคลิปให้ กลัวแบบไม่ทัน เพราะว่าเรามี สิบสอง ราศีด้วยที่เป็นคลิป อ่า ครึ่งปีหลังของเดือน อ่ะ ครึ่งปีหลังของ ของ ครึ่งปีหลังของปี หกห้า เนอะ เออ ที่แบบก็เยอะอยู่ สิบสอง ราศีก็ทยอยทำอยู่ แต่พอแบบ เออ มันก็กลางเดือนแล้ว เราเลยต้องมาตัด เขาเรียกนะ เบรกอารมณ์โดยการมาทำคลิปความรักก่อนเนอะ อะ นะ ก็บ่นไป เพราะว่าเบลอมาก เดี๋ยวทุกคนจะงงว่าทำไม ทำไมดูคลิปนี้แล้วรู้สึก พี่เปิ้ลเบอร์เบอร์จังเลยอะไรอย่างงี้นะอ่ะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คือจะเป็นคนแบบเขาเลยนะ เป็นคนคุยมานานและหรือเพิ่งคุยก็ได้นะ สามารถดูสถานะอันนี้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเออเราไม่แน่ใจว่าว่ายังไงคุณสามารถดูรวมๆได้เลยนะ เพราะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่เข้าใจเลยคือฉันโสดไหมนะ ก็เหมือนจะโสดแต่ก็มีคนคุย หรือว่าจริงๆเราเรียกว่าเรามีแฟนแล้ว เพราะว่าเราคบกันมานานแล้วแค่ยังไม่เคยคุยกันว่ามีสถานะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็คือแบบถ้าดูแล้วมันไม่ตรงอ่ะ คุณสามารถกลับไปดูคนโสด หรือว่าไปดูคนความสัมพันธ์ชัดเจนก็ได้ประกอบนะ อืม นะคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ อ่า พฤษภกันมกรค่ะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกห้า นะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง จะชัดเจนหรือยัง ไหนมาดูซิ ห้าใบ ปึ๊บ The Fool อื้อหือ ไพ่ใบแรกก็ยังรู้สึกโสดอยู่เหมือนเดิม อันนี้กี่ เก้าถ้วย เนี่ย ความยากของมันคืออะไรป่ะ ต้องไปนับเม็ดอันเนี้ย เม็ดฟองอากาศอะว่ามีกี่เม็ด ไม่มีเลขอะไรให้เราเลย อันนี้คือเก้า เก้า เก้าถ้วยค่ะ เก้าถ้วย เดวิลมาอีกแล้วอะ จริงๆ เสน่ห์ล้นเหลือมาก อันนี้เท่าไหร่ สิบเหรียญ ว้าว แล้วก็เด็กถือไม้ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่มี passion จริงๆ สอง เมื่อกี้คนโสดสองดาบใช่ป่ะ เนี่ยดูคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสองเหรียญ <laughs> วนไปวนมาอะไรแบบนี้นะ อ่ะ ก็ต้องบอกแบบนี้ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ของคุณมันก็ยังมามาไปไปอยู่ดี มันยังแบบเหมือนคุณอาจจะยังสับสนลังเลอยู่เนาะว่า คือบางทีพอความสัมพันธ์ถ้ามันยืดเยื้อยาวนาน และมันดู toxic หรือมันดูรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องบอกว่าเป็นบางเคสนะที่เปิ้ลรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะเป็นรักสามเศร้า หรือคุณไปดีลกับคนที่เขามีแฟนมีครอบครัวแล้ว ซึ่งคุณรู้แหละ แล้วคุณพยายามจะตัดใจ เนาะ เหมือนเราไปเจอคนเจ้าชู้หรืออะไรแบบนี้ รู้ว่าเขาแบบมาหยอด รู้ว่าเขามาแบบ คือไม่ได้พัฒนาหรอก แต่ว่าคุณเองก็ไม่ ไม่สามารถตัดใจได้ ยังมีความคิดถึง ยังรู้สึกแบบผูกพันนะ มันมี Devil เนาะ พอมันมี Devil ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะพันธนาการใช่ป่ะ เราก็จะรู้สึกว่า เออ มันก็ยังโสดเนาะ มัน เรารู้แหละว่าเขาอะ เขาเรียกอะไร ไม่ได้อยากจะมาพัฒนากับเราหรอก เขาก็คือชอบเราที่ passion หรือว่าอะไรก็ตาม แล้วตัวเราเองก็พัฒนาการตัวเอง เพราะเหมือนอาจจะติดหลงไหลในรูปร่างหน้าตา โปรไฟล์อะไรของเขาไม่รู้ ทำให้เราวนไปวนมาแบบนี้ก็ได้ แล้วเราก็ตัดเขาไม่ได้ อันนี้ in case ของพวกคนที่เป็นรักสามเศร้านะ ทีละเคสนะ ถ้าคุณไม่ใช่อย่าเพิ่งหน่อย เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นไปได้ว่ารักสามเศร้าคุณรู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่พัฒนากับคุณหรอก แต่ว่ามันเหมือนเราเสพติดเขาอยู่ เราก็เลยไม่สามารถตัดใจได้ ถึงแม้ว่าในใจเราจะคิดวนๆนะว่า เอ๊ะแบบจะตัดจะตัดแล้วมันตัดไม่ได้สักที อ่ะ เพราะมันยังมี passion กันอยู่ เพราะเขาอาจจะหน้าตาดีแบบนี้ก็ได้ เออ เปิ้ลก็เลยรู้สึกว่ามันก็อาจจะทำให้คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ ก็ภาวนาค่ะว่าวันหนึ่งที่มันถึงเวลาถึงจุดที่คุณมีความเข้มแข็งหรือคุณหมดกรรมกับเขาอะ เราจะได้หลุดออกมาได้ เพราะจริงๆคุณเป็น The Fool นะ คุณมีอิสระเต็มที่ในการที่คุณจะเลือกชีวิตของคุณเองเลย แต่ว่าคุณก็เลือกที่จะพันธนาการอยู่กับเขา เพราะว่ามันเหมือนแบบตัวเราเองอะที่รู้สึกว่าไปไม่ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ไปเจอรักสามเศร้า แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่เรารู้อยู่แก่ใจว่ามีกันสองคนนี่แหละ ก็ต้องบอกว่ามันก็ยังมีความให้อิสระแก่กัน คือคุณชอบกันด้วย passion เป็นหลักนะ แต่มันก็มีความรักด้วยคือเก้าถ้วย คือมันยังไม่เต็มสิบถ้วยสักทีใช่ไหม คุณก็คือแบบรออะ แต่ว่ามันก็มีสิบเหรียญนะ แปลว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสที่จะพัฒนาลงเอยไปเป็นครอบครัวได้ในกรณีที่ย้ำนะ ว่าคุณรู้ว่าเขาไม่มีใครจริงๆเนาะ เพราะมันเป็นสิบเหรียญแปลว่า แต่ว่านะตอนเนี้ยสถานการณ์ตอนเนี้ยคือมันยังเป็น The Fool มันยังเป็นศูนย์อยู่นึกออกปะ คือค่อยๆค่ะ เรารีบไม่ได้บางคนเพิ่งคุยกัน แต่ว่าคุณอะเหมือนชอบเขามาก แล้วคุณรู้สึกว่า เออ ฉันคิดไปไกลถึงขั้นว่าคนนี้พ่อของลูกแม่ของลูกแล้ว คือฉันจะแต่งงานกับเขาแล้ว ใจเย็นๆค่ะ ยังเป็นเด็กอยู่เลย ยังเป็น The Fool อยู่เลย คือยังแบบรีบไม่ได้ ค่อยเป็นค่อยไป คือถ้าเพิ่งคุย คุณยังไม่รู้ว่าเขามีหรือไม่มีให้คุณไปเช็คก่อน เพราะมันมี Devil กับสิบเหรียญ เปิ้ลอะมีความรู้สึกว่ามีโอกาสเหมือนกันว่าเขาอาจจะไม่โสด ถ้าเป็นคนคุยนะ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆดู เพราะคุณอาจจะตังหงิดตังหงิดเหมือนกัน มันเป็นสองเหรียญเห็นปะ อาจจะเป็นคนเก่าวนกลับมาก็ได้นะ คนที่แบบเคยคุยๆมาๆไปๆแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นคนใหม่เลยที่คุณเพิ่งคุย ให้ดูนานๆ อย่าเพิ่งใจร้อนว่าคนนี้แหละใช่แล้วพ่อของลูกแม่ของลูกอะไรเงี้ย อย่าเพิ่ง ค่อยๆดูไปก่อนว่าเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้น เขามีพันธะ มีคอมมิตเมนต์อะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีโอเค ก็ค่อยๆสานสัมพันธ์ไป ส่วนใครที่แบบเป็นคนเก่ากลับมา ไอตอนที่หายไปเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม เราก็ต้องรอดูเหมือนกันนะคะ ส่วนคนที่คุยกันมานานนานไม่พัฒนาสักทีก็ต้องบอกว่ามันทำไมไม่รู้คุณอาจจะต้องมาคิดทบทวนนะว่าทำไมมันถึงพัฒนาไม่ได้ ไอ้คำว่านานของเปิ้ลน่ะก็ต้องดูแต่ละคนด้วยว่าไอ้คุณอาจจะใจร้อนแล้วคุณบอกว่าสามเดือนคือนานมากแล้วค่ะ จริงๆมันอาจจะไม่นานเปิ้ลก็คิดว่ามันต้องเป็นหลักปีนะ คือถ้าเกิดใครคุยโดยที่มันไม่มีพัฒนาการอ่ะ มันก็จะแบบแย่เกินไปถ้าหลักปี แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยในหนึ่งปีก็จริง แต่ว่าเราเห็นว่ามันค่อยๆสนิทสนมมากขึ้น มันมีความสัมพันธ์ที่พัฒนามากขึ้น อย่างนี้โอเคนะคะ มันไม่ได้แย่แค่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันเฉยๆ แต่ว่าคุณเห็นว่ามันมีพัฒนาการ อันนี้ถือว่าโอเคเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นคนโสดกับคนโสด เปิ้ลมองว่ามันเหมือนคุณยังชอบกันที่รูปร่างหน้าตา ความรักมันอาจจะเหมือนแบบเขารอเวลาสุกงอม แล้วคุณก็รอเวลาสุกงอมเพื่อที่จะสามารถพัฒนาได้จริงๆในอนาคตก็เป็นไปได้เนาะ เพราะไพ่มันไม่ได้แย่นะ นึกออกปะ ไพ่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันไม่ได้แย่ อืม ถ้าไม่ได้เป็นแบบรักสามเศร้าเท่านั้นเองนะคะ ต่อมา Love Story Oracle หนึ่งใบค่ะ จะบอกว่าอะไร Trust เห็นไหมมันคือความไว้วางใจค่ะ ถ้าคนคนนี้คุณรู้สึกว่าสามารถไว้วางใจได้ คุณจับมือเขาได้นะ เห็นปะคุณสองคนอาจจะมีความแตกต่างกันมากก็ได้ มันเลยเป็นไพ่สองเหรียญ คือคุณก็เลยไม่แน่ใจว่าจะยังไงดี มันแบบมั่นคงจริงไหม ทำไมมันช้าจังเลย ทำไมมันนานจังเลย อะไรเงี้ย พัฒนาได้จริงๆหรือเปล่า ถ้าย้ำเหมือนเดิม ถ้าต่างคนต่างโสด ต่างคนต่างรู้ว่าไม่ได้มีใคร เรากำลังศึกษากันและกันอยู่ คุณดูค่ะว่าคุณสามารถไว้ใจคนคนนี้ได้ไหม ถ้าคุณไว้ใจเขาได้ คุณไปต่อได้นะ อย่ามีความหวาดระแวงอะไรเงี้ย ขอคุณมีความไว้วางใจ มันจะสามารถพัฒนาเป็นสิบเหรียญได้ คือเป็นแบบครอบครัวจริงๆ สร้างคอมมิตเมนต์ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี้ย อย่างที่บอกมันเป็นรักสามเศร้า คุณไว้วางใจเขาไม่ได้หรอก มันไม่สามารถไว้วางใจไว้วางใจได้ ขนาดเขายังนอกใจแฟนเขามาคบเราเลย แล้วคุณจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะไม่มีคนอื่นอีก ถูกปะ เพราะฉะนั้น ประเด็นของคุณอะคือเรื่องความไว้วางใจค่ะ ถ้า รักสามเศร้ามันก็คิดว่าสักวันหนึ่งอะ ถ้าคุณหลุดจากแบบ ความอยากอะนึกออกปะ คือมันรู้สึกว่า อ่า เดวิลมันคือตัณหา มันคือกิเลสเนาะ มันหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนแค่อยากอยู่กับเขา คือยังรู้สึกตัดไม่ ไม่พร้อมที่จะแบบเลิกกับเขาอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นรักสามเศร้า วันหนึ่งที่คุณ เข้มแข็งอะ คุณตัดได้ คุณจะไปเจอคนที่คุณแบบจะเจอคนที่คุณไว้ใจได้อะ นึกออกปะ เออ คนที่สามารถจับมือกันไปแล้วเดินได้ในอนาคต มันไม่ต้องมาเสียเวลาอยู่แบบ คนที่ไม่มีความชัดเจน แบบว่าไปข้างนอกก็บอกว่าฉันโสด ทั้งที่จริงๆฉันมีความสัมพันธ์กับคนนึงอยู่อะไรแบบเนี้ย เออ มันก็คิดว่าคุณสามารถเดินออกมาแล้วเนี่ย เดินเหมือน The Fool เนี่ย แล้วไปเริ่มต้นใหม่ไปตามหาคนที่คุณสามารถจับมือแล้วเดินเปิดเผยในที่สาธารณะได้มากกว่านะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ ไปเจอกรณีรักแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าคุยคุยกันค่อยๆพัฒนาก็เป็นกำลังใจให้ให้อดทนก็แล้วกันเนอะ อ่ะ คนมีคู่ค่ะ ความสัมพันธ์ชัดเจนบ้างนะ มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วก็ได้ อ่ะ คนธาตุดินพฤษภกันย์มกรนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกห้า มา คนมีคู่แล้วนะ อือหือ นี่อะไรเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ยดูดิ เปิ้ลก็ต้องนั่งนับไอเนี่ยเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกนะขนนกเนาะ อันนี้เก้าดาบค่ะ ขนนกนี่คือแทนด้วยดาบ เครียดเชียว คนมีคู่เครียดอะไรคะ ไหนดูสิ ดาบอีกแล้วเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดดาบ เจ็ดหรือแปด อืม แปด ดีนะ ฉุกคิดขึ้นมา แปด เก้าดาบ แปดดาบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ถ้วย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ คนมีคู่ธาตุดิน ให้ออกมาแบบค่อนข้างจะบ่จอยมากเลยอ่ะ ห้าถ้วย โอ้ ตายแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สาม หก เก้า สิบ ใช่ไหม สิบ ขออภัยนะต้องมานั่งนับ <laughs> นับ เป็น เป็นสำรับไพ่ที่มันน่ารักนะ เห็นปะ แต่ว่ามัน มัน มัน มันไม่โอเคตรงที่ต้องมานั่งนับเนี่ย อันนี้เป็น สิบ สาม หก เก้า สิบ โอเค สิบถ้วย ใต้สำรับเป็น แปด แปดเหรียญ โอเค อ่ะ อย่างน้อยใต้สำรับก็ยังเป็นแปดเหรียญ บทใบสุดท้ายก็ยังเป็นสิบถ้วย ก็ยังโอเค ยังสบายใจได้ ตอนแรกเปิดมา โอ้โห เก้าดาบ แปดดาบ เฮ้ย สี่ถ้วย ห้าถ้วย คือแบบอะไรเนี่ย ต้องบอกเลยว่าคุณสับสนมากช่วงนี้ เป็นกำลังใจให้คนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจน ที่เป็นคนธาตุดินและมีปัญหาในเรื่องความรักนะ คนที่ไม่มีปัญหาความรักคุณไม่ต้องฟังเลย คุณแบบเลิกฟังไปได้เลย เพราะว่าอันเนี้ย เคสเนี้ย คนมีปัญหาแน่นอน เพราะไพ่ออกมามันแบบ อื้อหือ ไม่ค่อยจะโอเค แต่ว่าถึงแม้ว่าจะแบบไพ่ไม่ค่อยโอเคนะ ใจคุณอะก็ยังอยากไปต่อความสัมพันธ์นี้ คุณก็ยังรู้สึกว่าคนนี้เป็นเทพบุตรของคุณคือคนที่ใช่ นึกออกปะ หรือว่าคุณก็ยังรู้สึกว่าคุณยังอยากจะทำตัวให้แบบเป็นที่รักของคนที่คุณรักในกรณีที่คุณเป็นผู้ชายเหมือนกัน คือคุณเจอคนคนนี้คุณก็รู้สึกว่าแฟนคุณคนเนี้ยคุณก็รักแหละ คุณก็ยังอยากไปต่อ คุณจะพยายามต่อไป แล้วมันก็ยังเป็นสิบถ้วย มีความผูกพัน มีความรัก มันยังเป็นความรักที่เยอะอยู่นะ แต่มันมีอารมณ์อื่นด้วย เพราะมันมีถ้วยทั้งห้าถ้วยสี่ถ้วยด้วย คือมันปะปนกัน คุณสับสนตรงที่ว่า รักก็รักนะ เบื่อก็เบื่อ เซ็งก็เซ็ง เศร้าก็เศร้า ทุกข์ก็ทุกข์ นึกออกปะ มันเป็นความรักที่แบบปะปนแบบครบทุกรสชาติมากเลย คือรักแบบอบอุ่น อยากเป็นครอบครัว แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเศร้า มีเหตุการณ์ให้คุณเซ็ง อะไรแบบเนี้ย นึกออกมา แล้วก็มีเรื่องให้คุณคิดเยอะคิดมาก ให้คุณอึดอัด คือมันเป็น ต้องบอกว่าไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่อารมณ์ล้วนๆ ทั้งหมดเลย อึดอัด แก้ปัญหาไม่ได้ ไม่รู้จะทำไง มืดแปดด้านอะไรเงี้ย แต่ในขณะเนี้ย เปิ้ลต้องบอกงี้ คือในช่วงเนี้ยไม่ได้เหมาะกับที่คุณจะตัดสินใจอะไร เพราะคุณอีโมสุดๆ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีปัญหาธาตุดินเข้ามาดูในช่วงนี้นะ ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณมาเจอคลิปเปิ้ลพอดี เปิ้ลก็จะขอแนะนำว่า ก็คงจะมีอะไรบางอย่างที่ดลบันดาลใจให้คุณมาฟังคลิปเปิ้ลเนอะ ให้รู้ว่าคุณอยากไปต่อในความสัมพันธ์ใช่ไหม เปิ้ลเห็นว่าใช่ แล้วคุณยังเห็นคนคนนี้เป็นคนในครอบครัวของคุณใช่ไหม ถ้าใช่ เพราะว่าคุณผูกพันกับเขา เราอาจจะคบรักกันมานานนู่นนี่นั่น ตอนเนี้ยให้เราหันกลับมาถามตัวเองค่ะ ให้เรามารู้เหมือน เหมือน เหมือน เหมือนมารู้จักตัวเองว่าตอนนี้ เออ ฉันอารมณ์ไม่นิ่งเนอะ เวลาเราโกรธให้เรารู้ว่าเราโกรธ ตอนนี้เราเศร้าให้เรารู้ว่าเราเศร้า เหมือนให้เรารู้อารมณ์ของตัวเองในทุกๆขณะจิตอะ เพราะว่ามันสวิงมาก ใน สิบห้า วันนี้คุณจะอึดอัดนอนไม่หลับกลางค่ำกลางคืนก็แบบตื่นกลางดึกแบบอยู่ๆก็คิดมาก บางทีก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรเพราะหาทางออกไม่ได้ไง ในเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ยเซ็งก็เซ็งเบื่อก็เบื่อนอยก็นอยอะไรไม่รู้ มันมันไม่มันไม่ work เลยเวลาคนที่อารมณ์มันไม่นิ่งอะเราตัดสินใจอะไรไม่ได้อยู่แล้วถูกปะเพราะมันจะตัดสินใจผิดพลาดเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณอึดอัดใจคุณอาจจะไปรู้อะไรมาหรือคุณอาจจะนอยคุณอาจจะไม่ไว้ใจคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมแฟนเราเดี๋ยวนี้ไม่ได้ดั่งใจคือมันจะมีความน้อยใจมีความไม่กล้าถามมีความกลัวทะเลาะมีความอึดอัดอะไรเงี้ยของคุณก็ไม่รู้เยอะมากนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นเรื่องความสัมพันธ์เป็นเรื่องส่วนตัวที่คุณอึดอัดคุณสามารถปรึกษาแฟนได้ใช้คำนี้นะถ้าคุณอึดอัดใจมีปัญหาเรื่องการงานคุณมาระบายกับแฟนได้แฟนจะเหมือนแบบ เขาคงไม่ได้ช่วยอะไรคุณได้หรอกนะแต่เขาจะฟังได้นึกออกปะเหมือนรับฟังได้แล้วคุณก็ไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะช่วยอะไรคุณได้คือโอเคอย่างน้อยเขาก็ฟังเป็นที่ระบายให้คุณอย่างเงี้ยโอเคนะอันนี้ก็คือจะไม่ได้มีปัญหาความรักอะไรแต่ว่าให้ระวังอารมณ์แล้วกันไม่ใช่พอบ่นเรื่องงานเสร็จปุ๊บทำไมเธอไม่เข้าใจฉันทำไมเธออย่างงี้อาชวนทะเลาะกันอีกอย่างเงี้ยก็ไม่โอเค แต่ถ้ามันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของคุณเลยแปลว่ามันมีความสัมพันธ์ที่มีบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณคิดเยอะคิดมากอึดอัดหาทางออกไม่ได้แล้วก็เซ็งแล้วก็รู้สึกเศร้ามันอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆที่เขาเคยทำไว้ก็ได้หรือคุณอาจจะทำอะไรไว้ก็ได้แล้วทำให้คุณอึดอัดเองอะเหมือนแบบอยากบอกอยากเคลียร์อยากพูดแต่มันก็แบบพูดไม่ได้กลัวทะเลาะแล้วบางทีบางเรื่องนะก็เป็นเรื่องที่คุณแบบว่ามโนไปเองมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้แต่คุณไม่กล้าถามคุณก็เก็บไว้มันเลยเป็นช่วงที่แบบ ต้องบอกว่า energy มันอึดอัดมากนะคนความสัมพันธ์แบบชัดเจนอันเนี้ยมันค่อนข้างอึดอัดมากแต่ว่าถ้าแนะนำคือสิบห้าวันนี้ไม่ใช่จังหวะที่คุณจะตัดสินใจหรือพูดคุยหรือว่าเคลียร์ใจใดๆทั้งสิ้นในกรณีเรื่องความสัมพันธ์ค่อยๆดูไปก่อนสมมติถ้าเกิดคุณไปรู้ว่าอะไรมาว่าเขาไปแอบมีใครนู่นนี่นั่นอันนี้สมมุตินะคะให้คุณเก็บข้อมูลจนมีหลักฐานก่อนอย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากบางทีอ่ะมีคนบอกแต่มันไม่ได้มีหลักฐานคุณก็นอยละนึกออกปะเพราะคุณยังอยากไปต่อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณชวนทะเลาะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันพังถูกปะแล้วเปิ้ลเห็นว่าคุณอยากไปต่อแล้วคุณก็อัดคุณเลือกที่คุณจะอดทนใช้คำนี้แล้วกันมันเลยทำให้อารมณ์คุณสวิงเยอะอะอดทนให้มันเลยช่วงนี้ไปก่อนแค่สิบห้าวัน แล้วพอสถานการณ์มันดีขึ้นหรือว่าคุณมีหลักฐานหรือคุณค่อยๆสืบค้นจนคุณมีข้อมูลมากขึ้นอารมณ์เย็นขึ้นมันจะหาทางออกได้เออแบบนี้ก็แล้วกันเนอะมันไม่ใช่ทางออกอะตอนเนี้ย ต่อมา Love Story Oracle บ้างบอกทีค่ะทำไมคนมีคู่มันถึงอึดอัดขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยงงมาก นี่ไงจริงด้วย Influence มีคนมาบอกจริงๆด้วยเนี่ยที่คุณอึดอัดอะแปลว่าคุณไปฟังคนอื่นเยอะเกินไปให้ระวังนะมันมีแบบเนี้ยคือแบบเพื่อนของเพื่อนหรือว่าแบบอะไรไม่รู้มาเล่ามาบอกว่าเออฉันเห็นเขาไปกับคนนู้นคนนี้แล้วคุณก็มานอย เป็นไปได้ เนี่ยมันมีเด็กใหม่เข้ามาสวยเสียอะไรเงี้ยหน่อย หรือใดๆก็ตามเนี่ย คือพยายาม ถ้าตอนนี้คุณยังไม่ได้อึดอัดนะ ถ้าคุณยังไม่มีปัญหาอะไร พยายามอย่าไปฟังคำของคนรอบๆตัว เพราะว่าเขาจะมีอิทธิพลกับคุณมาก ช่วงนี้คุณจะหูเบา ใช้คำนี้เลย ที่ผ่านมาคุณอาจจะไว้ใจแฟน แต่พอมาเนี่ย คืออันนี้สำหรับคนที่ไว้ใจแฟนนะ คุณก็จะหูเบาขึ้นมาเฉยเลย แต่ถ้าเกิดเป็นคนหูเบาอยู่แล้วยิ่งไปกันใหญ่ เหมือนแบบใครพูดอะไรคุณก็เชื่อ แล้วคุณก็กลายเป็นว่า เอา เอาของ เขาเรียกนะ เอา เอาความร้อนนอกบ้านอะ มาทำให้บ้านร้อน ซึ่งมันไม่โอเค นึกออกปะ อย่างที่บอกว่าถ้าคุณฟังมาแล้วคุณก็จะมาอึดอัด แต่ว่าคุณก็อย่าเพิ่งทำอะไร เพราะว่าคุณยังไม่มีหลักฐาน มันเป็นแค่คำพูด เป็นแค่ลมปาก เหมือนที่เพื่อนบอกเมื่อกี้ เออ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่จริงก็ได้ ก็ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งนอย อย่าเพิ่งอะไร รอดูก่อน ให้มันเลย สิบห้า วันนี้ไปก่อน แล้วค่อยๆเก็บหลักฐาน ค่อยๆสังเกตพฤติกรรมอะไรก็ว่ากันไป แล้วค่อยว่ากัน แต่ถ้าดีที่สุดคือแนะนำว่าอย่าไปฟังใครเลย คนรอบตัวนะ ที่เวลาเขาเอาเรื่องไม่ดีมาพูดนะ แล้วมายุยง ยุแยงอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราแตกกับแฟนนะ คนนี้คบไม่ได้แล้วปะ ทำไมเขามีความสุขบนความทุกข์ของเรา ยกเว้นว่าเขาหวังดีจริงๆเนาะ ซึ่งวิธีพูดนะ มันจะต้องดูนะ บางคนแบบเหมือนสนุกปากอะ เหมือนขี้นินทาชอบพูด แล้วก็คือแบบมาพูดโดยที่แบบ ไม่คิดอะไรให้ดีก่อน แล้วมาทำให้เราทุกข์อย่างเงี้ย เปิ้ลก็แนะนำว่าเราพยายามหลีกเลี่ยงจากคนที่เป็น toxic ให้มากที่สุดนะ toxic ในที่นี้มันไม่ใช่แค่ความรักที่ toxic นะ อีคนรอบตัว ที่แบบที่ทำงาน เพื่อนรอบตัว เพื่อนบ้าน ครอบครัวอะไรเงี้ย พยายามคุยให้น้อยเข้าไว้ แล้วคุณจะได้ผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้จริงๆสำหรับคนมีคู่ที่มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่อึดอัดนะ อืม นะคะ โอเค จบไปแล้วค่ะ สำหรับคนธาตุดินนะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกห้า นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ